มอยมอยสวัสดีค่ะ เที่ยวแถวบ้านค่ะ วันนี้เราพามาตรงนี้แล้วแหละ จากคลิปที่แล้วที่เคยบอกไว้ว่า เดี๋ยวจะลองพามาทางนี้ วันนี้ได้พามาแล้วแหละ ทางนี้ไม่เคยมาเลย เพิ่งมาครั้งแรก ทางขรุขระหน่อยค่ะ เพื่อนๆสบายดีไหมคะ หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะ ทางนี้ยังไม่เคยมาเลย เพิ่งลองมาครั้งแรกนะคะ ไม่รู้มันจะไปทะลุตรงไหน ภาพสั่นหน่อยนะคะ ทางมันขรุขระ ทะลุตรงนี้ รู้แล้วแหละ ไปทางนี้ดีกว่า วันนี้แดดออกนะคะ แต่ก็ว่ายังหนาวอยู่ ใส่ถุงมือใส่หมวกออกมาเลย มีบ้านไม้ด้วย เขาบอกเอาจักรยานปั่นลงไปทางนี้ ปั่นลงไปทางนี้แล้วมันไปทะลุไหนอะ ไม่เคยมา <laughs> ไม่เคยมาเหมือนกัน ตอนนี้ เวลาตอนเช้าเลยนะคะ เราออกมาประมาณ 8 โมงกว่าๆ ตรงนี้คือตรงไหนเนี่ย ตามดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราจะไปทะลุตรงไหน <laughs> หลงไปพร้อมๆกันนะ ถ้าหลงอ่ะ ดูตรงนี้ เขาเหมือนเป็นโรงต่อเรือเลยอะ ดูดิ ไปกันต่อ แถวนี้เหมือนเป็นแบบ เป็นแบบโรงเรือ พวก โรงต่อเรือ โรงซ่อมเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคยมาตรงนี้ อ๋อ มันทะลุมาตรงนี้ อ๋อ เข้าใจละ นี่ค่ะทุกคน เป็นท่าเรือ เป็นท่าเรือแหละ แล้วเราจะไปทางไหน ไปทางไหนต่อ ไปทางขวาแล้วกันทุกคน ทุกคนไปทางนี้ งงเหมือนกัน <laughs> อันนี้เป็นอะไร ใช่จุดบูชายัญไหม ตรงนี้มันจะไปทะลุตรงไหน คนมันก็มีหลายช่องหลายทางเหมือนที่ไทยเนาะ ถ้าคนไม่เคยมาก็จะงงๆหน่อย เราก็จะงงๆหน่อยเพราะเราก็ไม่เคยมา อันนี้ไปทะลุไหน ตรงนี้คือตรง อ๋อ เอ้ยมันมาทะลุตรงนี้เลยเหรอ ทุกคนมันมาทะลุตรงนี้แหละ ทางที่ฉันปั่นจักรยานกลับบ้านทุกวันเนี่ย นี่มันจะผ่านสะพานนี้แล้วก็ออกถนน ตอนนี้ งงมากๆเวอร์ งงมากๆเวอร์ ทุกคนภาพจะสั่นๆหน่อยนะ เพราะว่า ทางมันขรุขระ ทุกคนฉันเห็นพี่ๆคนไทยอ่ะ เขาเนี่ย ต้นอันเนี้ย เขาเด็ดยอดๆเอาไปผัด ผัดเหมือนผักบุ้ง ก็ไม่รู้ว่ารสชาติมันเหมือนผักบุ้งหรือเปล่า ทุกคนคะ คลิปนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้ชมคลิปใหม่ๆกันนะ ขอบพระคุณมากที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีจ้า